สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ แต่งโรตารี่นะครับ โรตารี่ตัวนี้ ก็หลวมอยู่นะครับแต่ เดี๋ยวผมจะลองแต่งดูครับเพราะว่าเขาจะเอาไปเย็บผ้ายืดปกติแล้วหลวมขนาดนี้ก็จะเย็บผ้ายืดลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแต่งให้เขาก่อนนะครับ ให้เย็บผ้ายืดปกติเขาจะเย็บผ้าหนาแล้วทีนี้ เขาจะมาเย็บผ้ายืดแล้วมันกระโดดนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาก่อนนะครับ ผมจะถอดฟันออกนะครับ เอาฟันเอาเข็มออกก่อนเพราะผมจะเอาโรตารี่ออกมา แต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกโรตารี่นะครับ เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะเอาโรตารี่ออกมาได้ โรตารี่ตัวนี้จะมีน็อต2ตัวนะครับล็อก คลายน็อต แล้วก็จะดึงออกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับถอดออกหมดเลย มาดูกันนะครับ ถอดน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ ไม่3ตัว เรียงกันอยู่นี่นะครับ น็อตตัวเล็กนะครับระวังหล่นหายนะครับ และตัวล็อก ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยที่มันออกง่ายก็คือโรตารี่ของเขามันหลวมนะครับปกติจะ ถ้าโรตารี่แน่นก็จะถอดออกมายากนิดนึงนะครับ ผมต้องเอาน็อต ปีกตัวนี้ออกนะครับ นี่ตัวนี้ ชุดนี้จะเป็น4ตัวนะครับน็อต มันก็คนละเบอร์กันนะครับ แยกด้วยว่าชุดไหนเป็นชุดไหนนะครับ ตัวนี้ชุด3ตัว อันนี้ผมจะไว้น็อตชุด4ตัวนะครับ ออกมาได้แล้วนะครับ ก็จะมี4ชิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอล้างแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวโรตารี่นะครับ มองเห็นชัดไหม หัวโรตารี่นะครับมันแบบว่ามันไม่คมนะครับ เราจะแต่งหัวโรตารี่นี้นะครับ มันออกแบบทู่ๆ มันไม่คม นะครับ ลองแต่ง หัวโรตารี่ดูนะครับ ถ้าเย็บผ้ายืด ไม่ติด นะครับ หัวโรตารี่อาจจะบิน หรือทู่ ไม่คมนะครับ หัวตรงนี้นะครับ เรามาแต่งกันนะครับ เราต้องใช้กระดาษทรายนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ กระดาษทรายต้องเบอร์ละเอียดนะครับ ต้องเป็น อย่าต่ำกว่าเบอร์พันนะครับ อย่าต่ำกว่าเบอร์พันนะครับ ผมใช้กระจก รองนะครับ ให้มันเรียบ แล้วก็ ใช้ กดลงไปแบบนี้นะครับ เราจะ รับแค่ปลายนี้นะครับ ปลาย กดหัวแม่มือให้ชิดกับกระจกนะครับ ใช้น้ำหนักมือ หัวแม่มือนะครับ กดชิดกับกระจก อย่าให้กระดกนะครับ เดี๋ยวองศาจะเสียนะครับ ใช้หัวแม่มือออกแรงนะครับ ออกแรงกดนะครับ แล้วก็ลากไป เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ หัวมันไม่คมนะครับ มันทู่ สังเกตได้ครับ หัวไม่คม แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆ จน เราพอใจนะครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ดีพอนะครับ มันน่าจะเสียเยอะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันคม เห็นไหมครับ มันเริ่มคมแล้วครับหัวเมื่อกี้มันทู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขัดด้านแหลมด้วยนะครับ ขัดด้านแหลมด้วย ผมจะตัดกระดาษทรายนะครับ ตัดกระดาษทรายออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาขัด แบบนี้นะครับ ขัดให้ slope ตาม หัวแหลมแหลมมันนะครับ อย่าตัดให้หัวคมคมหาย หัวคมแหลมแหลมนะครับ มันก็จะเนียนขึ้นนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ กระดาษทราย อย่าต่ำกว่าเบอร์พันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหัวโรตารี่ของเราแหลมแค่ไหนนะครับ คม เห็นไหมครับ หัวโรตารี่เราก็จะคมแบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้มัน ทู่หรือไม่คม ลองใช้วิธีนี้แต่งดูนะครับ ถ้าโรตารี่คุณยังไม่หลวมมาก แล้วหัวเช็คหัวดูว่ามันบิ่นไหม ลองแต่งวิธีนี้ดูนะครับ แล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยน โรตารี่ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ เอาตัวในใส่นะครับ ตัวในใส่มันจะมีรอยเว้าตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วมันจะ เข้าไปแบบนี้ง่ายนะครับ เอาด้านร่อง เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มันก็จะสวมเข้าไปง่ายอย่างนี้ เราจะใส่ชุดน็อตที่เป็น3ตัวนี้ก่อนนะครับ ปิด ใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ ครบ3ตัวแล้วก็อัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วค่อยมาใส่ ปีก ที่เป็นน็อต4ตัวนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าน็อตมันตัวเล็กเดี๋ยวมันจะหล่นหาย ชุดน็อต3ตัวกับ4ตัวนี้ขนาดไม่เท่ากันนะครับ มันจะใส่สลับกันไม่ได้นะครับเราต้องเก็บ วางไว้เป็นกลุ่มของเขานะครับ งั้นเดี๋ยวมารวมกัน แล้วมันจะใช้กันไม่ได้นะครับมันจะใส่กันไม่ได้ น็อตมันตัวเล็กมันดูลำบากนะครับ ฟังเสียงโรตารี่ครับหลวมมากเลยนะครับปกติเราต้องเปลี่ยนแต่ทีเนี้ยเขายังไม่เปลี่ยนผมก็เลยต้องแต่งหัวนี้ให้เขาแล้วก็มาเย็บผ้ายืดด้วยมันจะลำบากนะครับลำบากผม <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูนะครับลองประกอบแล้วก็ ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับจะเย็บผ้ายืดได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมประกอบนะครับ โรตารี่นะครับแล้วก็ข้างใน นะครับแล้วตัวเนี้ย จะเป็นตัวล็อกนะครับมันจะสวมเข้าไปอยู่แบบนี้นะครับ มันจะสวมเข้าไปอยู่อย่างนี้นะครับ เราต้องประกอบเข้าไปนะครับ เราจะใส่โรตารี่ก่อน สวมโรตารี่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน ช่องแบบนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแต่มันต้องอยู่ข้างบนแบบนู้นนะครับ เอาใส่เข้าไปในช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว น็อตล็อกนะครับ ล็อกเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาตั้งเข็มกับโรตารี่กันนะครับ เอาใส่เข้าไปในช่องก่อนเห็นไหม เห็นไหมเห็นช่องไหมครับ เข้าไปก่อน ไม่ให้ตัวในวิ่งนะครับ เห็นไหมตัวในจะไม่วิ่งนะครับ โรตารี่ก็ตั้งเหมือนทั่วไปนะครับ แต่เราต้องเช็คเข็มก่อน ว่าเข็มตรงไหมนะครับ เราต้องกิ้งแบบนี้ถ้าเข็มปลายไม่สายก็ใช้ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ใช้เข็ม ใหม่นะครับ ตั้ง นะครับ กลัวปลายบิ่น กลัวคดนิดหน่อยอะไรเงี้ย เรามองไม่เห็นนะครับ ใส่เข็มเข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็หมุนเข็มลงนะครับ เราจะดูความยาวของเข็มนะครับ ความยาวของเข็มนี้ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าประมาณไหนถึงจะ พอดีนะครับ เราต้องมอง เราสังเกตรูเข็มนะครับ เราหมุนลงไปสุดแล้ว เราต้องมองข้างล่างขึ้นมานะครับ รูเข็ม ในรูเข็มนะครับ ช่องรูเข็มต้องมองเห็นทะลุขึ้นมานะครับ นิดหน่อยนะครับ อย่าแบบมองไม่เห็นหรือเห็นมาก เกินไปนะครับ ความยาวของเข็มมันจะยาวเกินหรือสั้นเกินอย่างนั้นนะครับ ผมใช้ระยะนี้นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ มองด้านล่าง แล้วก็ให้ทะลุขึ้นมาข้างบนนะครับ ดูรูเข็ม ให้เห็น ทะลุขึ้นมานะครับ นิดหน่อย นะครับ ใช้ระยะนี้นะครับ แล้วก็ เห็นปลายโรตารี่แหลมๆของเราไหมครับ เกี่ยวเหนือรูนะครับ เหนือรู ลงเข็มลงสุด ตอนเข็มยกขึ้นนะครับ ปลายโรตารี่เราก็จะมาเฉี่ยวเหนือรูนะครับ เหนือรูเข็มนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าของเขาตั้ง เข็มลึกเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับเข็มนิดนึงนะครับ ให้เข็มขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมองไม่เห็นรูนะครับ ตอนที่เรามองขึ้นมาต้องเห็นรูนะครับ นะครับอย่าลืมเรื่องยาวความยาวของเข็มนะครับ เนี่ยเวลาเรามอง จากข้างล่างขึ้นมา ตอนที่เข็มลงสุดนะครับมันต้องเห็นทะลุขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันต้องมองเห็นทะลุขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเรามองไม่เห็นทะลุขึ้นมาก็แปลว่าเข็มมันยาวเกินนะครับแต่ถ้าเรามองเห็นแบบรูเต็มเลย มันก็ ต่ำ มันก็ สูงเกินนะครับ เอาครึ่งครึ่งของรูนะครับ รูเข็ม นะครับ มันจะมองเห็นนะครับ เอาระยะนี้นะครับ แล้วทีนี้ เข็มลงสุด ปลายโรตารี่เห็นปลายโรตารี่ไหมครับ อยู่เหนือรูนะครับรอยตรงรอยเว้าๆของเข็มนะครับ ใช้ระยะนี้นะครับ เข็มยกขึ้นลง ลงสุด ปลายโรตารี่จะมาเฉียว เข็มนะครับอย่าให้เบียดเข็มนะครับถ้าเบียดเข็มหัวโรตารี่เราก็จะเสียเร็วถ้าห่างจากเข็ม ก็ จะทำให้กระโดดนะครับ ตั้งให้ เฉี่ยวพอดีนะครับ เพราะเราจำเป็นต้องเฉี่ยวพอดีเพราะเขาเย็บผ้ายืดนะครับมันจะกระโดดง่ายถ้าเราเย็บตั้งห่าง แต่ตั้งห่างอย่างนี้เราไปเย็บผ้าหนาหัวโรตารี่เราก็จะเสียเร็วเหมือนกันเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะเย็บงานแบบไหน นะครับแต่ถ้ารับพวกรับปะรับแก้ก็มันก็ต้องแต่งตัวนี้บ่อยหน่อยครับ แต่งหัวโรตารี่หน่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องยอม อันใดอันหนึ่งนะครับยอมผ้าหนายอมผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ยครับมัน เพราะการแต่งผ้ายืด กับ ผ้าหนามันไม่เหมือนกันนะครับเข็มก็คนละเบอร์ นะครับ มันก็ตั้งละเอียดไปอีกนิดนึงนะครับ ใช้จังหวะนี้นะครับ ใช้จังหวะนี้เข็มลง ลงสุด เข็มยกขึ้นหัวโรตารี่ก็จะมาเฉี่ยวเหนือรู พอดี ใช้จังหวะนี้ครับตั้งโรตารี่ การแต่งหัวโรตารี่ แล้วก็ตั้งโรตารี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบฟันประกอบแป้น เข้าไปนะครับ เรามาดูเรื่องแป้นครอบฟันกันอีกนิดนึงนะครับเราสังเกตได้ว่าเห็นไหม รู รูเข็มนะครับรูแป้นข้อฟันเนี่ยขนาดไม่เท่ากัน ถ้ารูใหญ่ก็เย็บผ้าหนานะครับรูเล็ก เย็บผ้าบางนะครับเย็บผ้ายืด นะครับ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ล็อกน็อตแป้นข้อฟันให้แน่นก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาตั้งฟัน นะครับตั้งฟัน ไม่ให้มันเบียดแป้นนะครับแล้วเราถึงจะมาน็อตล็อกไอ้น็อตของฟันนะครับให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ใครอยากเห็น ว่าเย็บผ้ายืดจะกระโดดไม่กระโดดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมจะร้อยด้าย แล้วลองเย็บให้ดูนะครับ ดูว่าที่เราแต่งโรตารี่ไปจะใช้ได้ไหมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาลองดูผ้าธรรมดากันก่อนนะครับ มองเห็นไหม ไม่โดดนะครับผ้าธรรมดาผ้าทั่วไปจะไม่โดดเดี๋ยวเรามาเย็บผ้ายืดที่เย็บยากๆนะครับผ้าฉีดสี นี้ผมลองผ้าหนาๆดูนะครับ ผ้ายืดเนื้อนี้เย็บยากนะครับผ้าฉีดสีของแบบ ผ้ากีฬาเด็กอะครับ เย็บยากถ้ากระโดด ก็คือ จักรก็ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่โดดนะครับ ถือว่าเราแต่งหัวโรตารี่ใช้ได้นะครับใช้งานได้ แต่มันก็จะใช้ได้สักพักนะครับ เพราะว่าโรตารี่เราหลวม โอเคครับคลิปนี้ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับสวัสดีครับ